สาม เจ็ดสิบโศลกธรรมแห่งสุญญตา โดยท่านอารยะนากาจูนา แม้ว่าพระพุทธองค์จะได้ทรงกล่าวถึงการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ความมีอยู่และความไม่มีอยู่ สิ่งด้อย สิ่งกลางและสิ่งเลิศ ซึ่งล้วนเป็นวิสัยของโลกโลก แต่โดยจริงแท้แล้วมันมิได้มีเช่นนั้น การตั้งชื่อล้วนมิได้มีความสำคัญในเรื่องตัวตน มิใช่ตัวตน และตัวตนที่มิใช่ตัวตน ซึ่งทั้งหมดก็มิได้มีอยู่จริง เช่นเดียวกับคำว่านิพพาน สิ่งที่แสดงด้วยชื่อทั้งหลายนั้น ล้วนว่างเปล่าจากธรรมชาติที่แท้จริงของมันเอง เพราะว่าทุกๆสิ่งโดยทั้งหมดแล้ว ล้วนปราศจากแก่นสารสาระที่แท้จริง ทั้งในตัวเหตุหรือตัวปัจจัยของมันทั้งหมด ทั้งโดยองค์รวมหรือแยกส่วนก็ตาม ล้วนว่างเปล่าจากตัวตนที่แท้จริง สิ่งที่มีอยู่ทั้งหลายมิได้เกิดขึ้นเพราะว่ามันมีอยู่แล้ว สิ่งที่มิได้มีอยู่ ก็มิได้เกิดขึ้น เพราะว่ามันไม่มีอยู่ สิ่งที่มีอยู่และไม่มีอยู่ ก็มิได้เกิดขึ้นเพราะมันขัดแย้งกัน ดังนั้น มันจึงมิได้มีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่หรือเสื่อมสลายไป สิ่งที่ได้เกิดไปแล้ว ก็ย่อมไม่สามารถจะเกิดได้อีก สิ่งที่ไม่ได้เกิด ก็ย่อมไม่สามารถจะเกิดได้ สิ่งที่กำลังเกิดอยู่ ที่กำลังเกิดเป็นบางส่วน และยังไม่ได้เกิดเป็นบางส่วน ก็ย่อมไม่สามารถจะเกิดได้อีกเช่นกัน เหตุจะทำให้เกิดผลได้ ก็ต่อเมื่อมันมีสิ่งที่เป็นผล แต่ในเมื่อมันไม่มีสิ่งที่เป็นผล สิ่งที่เป็นเหตุก็ย่อมไม่เป็นเหตุ มันขัดแย้งกัน หากกล่าวว่า ผลไม่ใช่ทั้งมีอยู่และไม่มีอยู่ และมันเป็นสิ่งที่ไร้เหตุผล หากกล่าวว่า เหตุเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในช่วงเวลาทั้งสาม หากปราศจากหนึ่งสิ่ง ย่อมไม่มีหลายสิ่ง หากปราศจากหลายสิ่ง ก็ย่อมมิได้มีหนึ่งสิ่ง สิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นโดยอาศัยเหตุปัจจัยประกอบกัน ย่อมไม่มีลักษณะธรรมชาติที่แท้จริงของตัวมันเอง ปัจจัยทั้งสิบสองในกระแสปฏิจจสมุปบาท ซึ่งประกอบกันให้เกิดความทุกข์นั้น จึงล้วนมิได้เกิดขึ้นจริง มันเป็นสิ่งที่มิได้มีอยู่จริง ทั้งในหนึ่งและหลากหลาย มันมิได้มีทั้งความเที่ยง หรือความไม่เที่ยง มิได้มีทั้งตัวตน หรือมิใช่ตัวตน มิได้มีทั้งความบริสุทธิ์ หรือความไม่บริสุทธิ์ มิได้มีทั้งความสุข หรือความทุกข์ ดังนั้น ความเห็นที่ผิดทั้งหลาย ก็ล้วนมิได้มีอยู่จริง หากปราศจากสิ่งนี้ อวิชชาซึ่งมีรากเหง้ามาจากความเห็นผิด ก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ หากปราศจากอวิชชา ก็ย่อมไม่เกิดการปรุงแต่ง และเช่นเดียวกันกับอีกสิบอาการที่เหลือ อวิชชาจะไม่เกิดขึ้น หากไม่มีการปรุงแต่ง หากปราศจากอวิชชา การปรุงแต่งก็ไม่เกิดขึ้น เพราะมันต่างเป็นเหตุซึ่งกันและกัน มันจึงไม่ได้มีอยู่โดยตัวของมันเอง แล้วสิ่งที่ไม่ได้มีอยู่โดยตัวของมันเอง จะก่อให้เกิดสิ่งอื่นๆได้อย่างไร ปัจจัยที่มีอยู่ได้ต้องอาศัยสิ่งอื่น ย่อมไม่สามารถก่อให้เกิดสิ่งอื่นๆได้ พ่อย่อมไม่ใช่ลูก ลูกย่อมไม่ใช่พ่อ ทั้งสองต่างไม่ได้มีอยู่ หากไม่ขึ้นอยู่ต่อกันและกัน ทั้งสองต่างไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกัน ปัจจัยทั้งสิบสองก็เป็นเช่นเดียวกัน เฉกเช่นความสุขและความทุกข์ในความฝัน ต่างขึ้นอยู่กับสิ่งที่มากระตุ้นที่ไม่ได้มีอยู่จริง ดังนั้น ทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นโดยอาศัยสิ่งอื่น และเกิดขึ้นโดยไม่ได้อาศัยสิ่งอื่น ย่อมมิได้มีอยู่ กล่าวค้าน หากว่าสรรพสิ่งมิได้มีอยู่โดยตัวมันเองแล้ว ดังนั้น สิ่งด้อย สิ่งกลาง และสิ่งเลิศ และสิ่งต่างๆของโลก ก็ย่อมมิได้เกิดขึ้น และมิสามารถทำให้เกิดขึ้นได้ แม้จะโดยเหตุปัจจัยก็ตาม ตอบ หากมีสิ่งที่มีธรรมชาติของตัวมันเอง สิ่งที่เกิดขึ้นโดยต้องอาศัยเหตุปัจจัยย่อมมิอาจเกิดขึ้น หากมันไม่มีเหตุปัจจัยมาเกี่ยวเนื่อง แล้วสิ่งที่มีธรรมชาติของตัวมันเองจะเสื่อมสลายไปได้อย่างไร สิ่งที่มีธรรมชาติที่แท้จริงย่อมไม่เสื่อมสลายไป แล้วสิ่งที่ไม่ได้มีอยู่จริง จะมีธรรมชาติของตัวมันเอง หรืออาศัยธรรมชาติของสิ่งอื่น หรือไม่มีธรรมชาติใดๆเลยได้อย่างไร ที่สุดแล้วก็คือ ทั้งการมีธรรมชาติของตัวมันเอง การอาศัยธรรมชาติสิ่งอื่น และการไม่มีธรรมชาติใดๆเลย ล้วนเป็นความเห็นที่ผิด กล่าวค้าน หากสรรพสิ่งว่างเปล่า ย่อมไม่มีการเกิดขึ้นและดับไป แล้วสิ่งที่ว่างเปล่าจากธรรมชาติที่แท้จริงของมัน มันจะเกิดขึ้นและดับไปได้อย่างไร ตอบ ความมีอยู่และความไม่มีอยู่ย่อมไม่เกิดขึ้นพร้อมกัน หากปราศจากความไม่มีอยู่ ย่อมไม่มีความมีอยู่ ทั้งความไม่มีอยู่และความมีอยู่ย่อมคู่กันเสมอ มันมิได้มีความมีอยู่ที่ไม่ขึ้นกับความไม่มีอยู่ หากปราศจากความมีอยู่ ย่อมไม่มีความไม่มีอยู่ ความมีอยู่ย่อมไม่ได้เกิดขึ้นโดยตัวของมันเอง และมิได้เกิดขึ้นจากสิ่งอื่น เมื่อเป็นเช่นนี้ ความมีอยู่จึงมิได้มีอยู่จริง ดังนั้นมันจึงมิได้มีความมีอยู่และความไม่มีอยู่ที่แท้จริง หากมันมีความมีอยู่จริง มันย่อมมีความเที่ยงแท้ถาวร และหากมันมีความไม่มีอยู่จริง มันย่อมต้องมีความดับสูญ เมื่อมีความมีอยู่ ย่อมมีสองลักษณะนี้ ดังนั้น ความมีอยู่จริงจึงเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ กล่าวค้าน สองลักษณะนี้ต่างไม่ได้มีอยู่ เนื่องเพราะความสืบเนื่อง สรรพสิ่งดับไปหากมีเหตุปัจจัย ตอบ ด้วยเหตุผลที่กล่าวมาแล้ว ความสืบเนื่องเองก็มิได้บังเกิดขึ้นจริง มันย่อมกลายเป็นว่าความสืบเนื่องเองก็ย่อมขาดช่วง กล่าวค้าน ไม่จริง คำสอนของพระพุทธองค์ก็เน้นให้เห็นเรื่องการเกิดดับไม่ใช่เรื่องความว่าง ตอบ การตระหนักต่อทั้งสองสิ่งโดยผูกขาดต่อกันและกันเป็นความผิดพลาด กล่าวค้าน หากมันไม่มีการเกิดดับแล้ว ที่ว่านิพพานคือการดับไม่เหลือ หมายความว่าอย่างไร ตอบ โดยธรรมชาติที่แท้จริงแล้ว ไม่มีอะไรเกิดดับ นี่ไม่ใช่ความอิสระหลุดพ้นที่แท้จริงหรอกหรือ หากนิพพานเป็นผลจากการดับ มันย่อมมีการถูกทำลาย และตรงกันข้าม มันย่อมมีความเที่ยงแท้ถาวร ดังนั้น มันไร้เหตุผลที่จะกล่าวว่า นิพพานคือความมีอยู่หรือความไม่มีอยู่ หากมีการดับสนิทจริง มันต้องไม่ขึ้นอยู่กับการมีอยู่ แต่มันไม่สามารถมีได้โดยปราศจากความมีอยู่ และไม่สามารถมีได้โดยปราศจากความไม่มีอยู่ รอยแต้มปรากฏชัดได้ก็เพราะความแตกต่างระหว่างรอยแต้มกับพื้นผิวที่ถูกแต้ม มันมิได้ปรากฏขึ้นได้โดยตัวมันเอง ทั้งสองต่างมิได้เกิดขึ้นจากกันและกัน เพราะว่าสิ่งที่มิได้เกิดขึ้น ย่อมไม่สามารถทำให้สิ่งที่มิได้เกิดขึ้นเกิดขึ้นได้ และนี่ย่อมรวมถึงเหตุ ผล ความรู้สึก ผู้รู้สึก การเห็น ผู้เห็น และอื่นๆในทำนองเดียวกัน ก็อธิบายได้เช่นกัน กาลเวลาทั้งสามก็มิได้มีอยู่อย่างแท้จริง เพราะว่ามันมิสามารถกำหนดแน่นอนได้ มันต้องเกี่ยวเนื่องต่อกันและกัน เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงและไม่มีตัวตนที่แท้จริง และเพราะว่ามันมิได้มีอยู่จริง มันเป็นแค่เพียงผลของการปรุงแต่ง เพราะว่าลักษณะทั้งสามของสภาวะคือ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป นั้นไม่มีอยู่จริง มันจึงมิได้มีแม้เพียงเศษเสี้ยวของสภาวะหรืออสภาวะ ทั้งสิ่งที่เกิดขึ้น และสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้น ย่อมไม่มีการเกิด ทั้งสิ่งที่คงอยู่ และสิ่งที่ไม่คงอยู่ ย่อมไม่มีการตั้งอยู่ ทั้งสิ่งที่ถูกทำลายไม่ได้ และสิ่งที่ถูกทำลายได้ ย่อมไม่มีการดับ ทั้งสิ่งปรุงแต่ง และสิ่งที่ไม่ได้ปรุงแต่ง ย่อมไม่ใช่หลากหลาย หรือเพียงหนึ่ง ย่อมไม่ใช่มีอยู่ หรือไม่มีอยู่ หรือทั้งมีอยู่ และไม่มีอยู่ ความจริงนี้ใช้ได้กับทุกปรากฏการณ์ กล่าวค้าน ได้มีการกล่าวถึงเรื่องช่วงเวลาแห่งกรรม ธรรมชาติแห่งกรรม และผลของกรรม รวมทั้งกรรมของแต่ละบุคคลในการมีชีวิตอยู่ และผลของกรรมที่ไม่อาจลบล้างได้ ตอบ กรรมนั้นมิได้เป็นสิ่งที่มีอยู่โดยตัวมันเอง มันมิได้เกิดขึ้นหรือสูญสิ้นลง ความรู้สึกว่าฉันเป็นผู้กระทำเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทีหลัง การที่เชื่อว่าฉันได้สร้างมันเป็นสิ่งที่เกิดจากการปรุงแต่ง หากกรรมเป็นสิ่งที่มีอยู่โดยตัวของมันเอง กายที่เป็นผลของกรรมย่อมคงที่ถาวร ดังนั้น กรรมจึงมิได้มีผลในความทุกข์ และมิได้มีแก่นสารสาระแห่งความเป็นตัวตนใดๆ กรรมมิได้เกิดจากสภาวะปัจจัย และก็ไม่มีความหมายที่จะกล่าวว่าเกิดจากอสภาวะปัจจัย การเกิดขึ้นของกรรมเป็นดังเช่นมายาหรือพยับแดด กรรมมีกิเลสเป็นเหตุ กิเลสตัวสร้างกรรมย่อมมีธรรมชาติแห่งความรุ่มร้อน กายมีกรรมเป็นเหตุของมัน ทั้งสามล้วนว่างเปล่าจากตัวตนที่แท้จริง หากปราศจากกรรมย่อมไม่มีผู้กระทำ หากปราศจากทั้งสองย่อมไม่มีผลของกรรม หากปราศจากทั้งหมดย่อมไม่มีผู้รับผล ดังนั้นสรรพสิ่งจึงว่างเปล่า เมื่อมองเห็นความจริง บุคคลย่อมบังเกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง ว่ากรรมนั้นว่างเปล่า กรรมย่อมไม่เกิดขึ้น เมื่อไม่เกิดกรรม สิ่งที่เกิดจากกรรมก็ย่อมไม่เกิดขึ้นด้วย คล้ายกับเมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงนิมิตบุคคลให้ปรากฏ แล้วบุคคลในนิมิตนั้นก็จะแสดงเหตุการณ์อื่นๆให้ปรากฏต่อๆไป ในกรณีนี้ นิมิตนั้นล้วนว่างเปล่า ทั้งสองเป็นเพียงชื่อ ซึ่งล้วนเป็นเพียงการปรุงแต่งที่ไม่มีอะไรจริงแท้ เช่นกัน ผู้กระทำก็เปรียบเหมือนนิมิตบุคคลนั้น กรรมก็เปรียบกับเหตุการณ์ที่แสดงโดยบุคคลนั้น โดยธรรมชาติแล้ว มันไม่ได้มีอะไรจริงแท้ มันล้วนเป็นเพียงการปรุงแต่ง หากกรรมมีตัวตนที่แท้จริงของมัน มันย่อมไม่มีนิพพาน หรือการกระทำของผู้กระทำ หากกรรมมิได้มีอยู่ ความพอใจและไม่พอใจที่เกิดจากกรรม ย่อมไม่มีอยู่เช่นกัน เป็นและไม่เป็น และทั้งเป็นและไม่เป็น ล้วนบัญญัติโดยพระพุทธองค์ เพื่อจุดประสงค์บางอย่าง ซึ่งมันเข้าใจได้ไม่ง่ายนัก หากรูปคือวัตถุธาตุในตัวมันเองจริง มันย่อมไม่เกิดขึ้นโดยธาตุต่างๆ มันมิได้เกิดมาจากตัวมันเอง ซึ่งมิได้มีอยู่จริงมิใช่หรือ และมันก็มิได้เกิดมาจากสิ่งอื่น ดังนั้นมันจึงมิได้มีอยู่จริง ธาตุทั้งสี่จะไม่พบในธาตุใดธาตุหนึ่ง หรือธาตุใดธาตุหนึ่ง ก็ไม่พบในธาตุทั้งสี่ แล้วรูปจะบังเกิดขึ้นโดยธาตุทั้งสี่ได้อย่างไร เพราะมันไม่สามารถเข้าใจได้โดยตรงว่า รูปมิได้มีอยู่จริง แต่หากเราพิจารณาที่รูปลักษณ์ จะพบว่า รูปลักษณ์ซึ่งเกิดจากเหตุและปัจจัยนั้น มันมิได้มีอยู่จริง และมันดูไม่มีเหตุผล หากจะบอกว่า รูปนั้นปราศจากรูปลักษณ์ หากจิตสามารถยึดติดรูปได้จริง มันย่อมสามารถยึดติดธรรมชาติแท้ของตัวมันเองได้ แล้วจิตซึ่งไม่ได้มีอยู่จริง เพราะมันเกิดจากเหตุปัจจัยนั้น จะสามารถยึดติดความไม่มีอยู่ของรูปได้อย่างไร เพราะว่า แม้เพียงขณะหนึ่งของจิตที่กล่าวว่ามันยึดติดรูป ก็ไม่สามารถมีอยู่ได้ แล้วมันจะเข้าใจรูปในอดีตหรืออนาคตได้อย่างไร เพราะว่ารูปทรงและสีสันมิเคยอยู่แยกกัน มันจึงไม่สามารถถูกเห็นโดยแยกออกจากกันได้ หรือว่ารูปมิได้เป็นเพียงหนึ่ง ความรู้สึกแห่งการเห็นมิได้มีอยู่ที่ตา มิได้มีอยู่ในรูป และก็มิได้อยู่ในระหว่าง ดังนั้นภาพที่เกิดขึ้นอยู่กับตาและรูปจึงเป็นสิ่งลวง หากว่าตามิได้เห็นตัวมันเอง แล้วมันเห็นรูปได้อย่างไร นั่นย่อมหมายความว่า ทั้งตาและรูปล้วนปราศจากตัวตน และก็เป็นเช่นเดียวกันกับทุกๆประสาทสัมผัส ตานั้นว่างเปล่าจากตัวตนของมันเอง และตัวตนของสิ่งอื่น รูปก็ว่างเปล่าจากตัวตนเช่นกัน และก็เป็นเช่นเดียวกันกับทุกๆประสาทสัมผัส เมื่อการรับรู้สัมผัสหนึ่งเกิดขึ้น พร้อมการกระทบ การรับรู้สัมผัสอื่นกลับว่างเปล่า ความว่างมิได้เกิดขึ้นอยู่กับความไม่ว่าง และความไม่ว่างก็มิได้ขึ้นอยู่กับความว่าง เมื่อไม่มีธรรมชาติที่เหมาะสม ย่อมไม่เกิดผัสสะ หากไม่มีผัสสะ ความรู้สึกสัมผัสย่อมไม่มีอยู่ ความรู้สึกสัมผัสเกิดขึ้นได้ ต้องขึ้นอยู่กับอายตนะภายในและภายนอก ดังนั้นความรู้สึกสัมผัสเองนั้นว่างเปล่าจากตัวตน เช่นเดียวกับมายาและพยับแดด เพราะความรู้สึกเกิดขึ้นได้ ต้องขึ้นอยู่กับวัตถุแห่งอารมณ์ วัตถุแห่งอารมณ์นั้นมิได้มีอยู่โดยตัวของมันเอง เพราะว่าความรู้สึกมิได้มีอยู่ หากปราศจากวัตถุแห่งอารมณ์ และประสาทรู้สึกสัมผัส ดังนั้นความรู้สึกนั้นจึงมิได้มีอยู่จริง โดยสมมุติสรรพสิ่งล้วนไม่เที่ยง แต่โดยความจริงแท้นั้น ไม่มีสิ่งใดเที่ยงหรือไม่เที่ยง หากมันมีสรรพสิ่ง มันย่อมมีความเที่ยงหรือความไม่เที่ยง แต่มันจะเป็นเช่นนั้นได้อย่างไร เพราะว่าความโลภ โกรธ หลง ล้วนเกิดจากความเห็นที่ผิดในความรู้สึกพอใจและไม่พอใจ ความโลภ โกรธ หลง จึงมิได้มีอยู่โดยตัวของมันเอง บางคนอาจมีความโลภ โกรธ หลง ในสิ่งสิ่งเดียวกัน ตัณหานั้นเกิดขึ้นจากการปรุงแต่ง และความปรุงแต่งทั้งหลายก็มิได้จริงแท้ สิ่งที่จินตนาการขึ้นย่อมมิได้มีอยู่จริง หากไม่มีวัตถุให้จินตนาการแล้ว เกิดจินตนาการได้อย่างไร ทั้งสิ่งที่ถูกจินตนาการขึ้นและการจินตนาการเอง ก็ล้วนเกิดจากเหตุปัจจัย มันจึงล้วนว่างเปล่า เมื่อเข้าใจความเป็นจริง อวิชชาซึ่งเกิดจากความเห็นผิดก็มิเกิดขึ้น เมื่อมันไม่มีอะไรอีก การสร้างกรรมก็ไม่เกิดขึ้น แล้วปัจจัยทั้งสิบที่เหลือก็ไม่เกิดเช่นกัน สิ่งที่เกิดขึ้นโดยขึ้นอยู่กับสิ่งนี้หรือสิ่งนั้น ย่อมไม่ได้เกิดขึ้น หากสิ่งนี้หรือสิ่งนั้นมิได้มีอยู่ ทั้งความมีอยู่และความไม่มีอยู่ ทั้งสังขารและวิสังขาร ล้วนสงบเย็น นี่คือนิพพาน การจินตนาการเอาเองว่า สรรพสิ่งนั้นล้วนเกิดขึ้นโดยเหตุปัจจัยเป็นความจริง นี่เรียกว่าอวิชชา และจากความเห็นเช่นนี้ อาการทั้งสิบสองก็เกิดขึ้น แต่เมื่อบุคคลสามารถเข้าใจโดยเห็นแจ้งชัดว่า สรรพสิ่งนั้นล้วนว่างเปล่า เขาย่อมหมดสิ้นซึ่งความหลง อวิชชาดับ อาการทั้งสิบสองก็ดับไป การสร้างกรรมก็เป็นเหมือนเช่นมายา พยับแดด ฟองน้ำ ความฝัน หรือกงล้อไฟที่เกิดจากการหมุนลูกไฟ ไม่มีสิ่งใดที่มีอยู่โดยความบริสุทธิ์ของตัวมันเอง รวมทั้งไม่มีสิ่งใดที่ไม่มีอยู่ที่นี่ ทั้งสิ่งที่มีอยู่และสิ่งที่ไม่มีอยู่ ล้วนเกิดจากเหตุปัจจัย ซึ่งก็ล้วนว่างเปล่า เพราะว่าสรรพสิ่ง ล้วนว่างเปล่าจากตัวตนที่แท้จริงของมัน พระตถาคตเจ้าจึงทรงสอนเรื่องการเกิดขึ้นโดยอาศัยเหตุปัจจัย ความหมายอันยิ่งก็มีอยู่ในนั้น พระพุทธองค์ท่านได้แจ้งชัดในเหตุปัจจัยอันหลากหลายของสิ่งสมมุติของโลก ศีลธรรมของโลกมิได้ถูกทำให้เสื่อมสลาย โดยความเป็นจริงแล้ว พระพุทธองค์มิได้ทรงสอนธรรมใดๆ เพราะไม่เข้าใจคำพูดของท่าน ผู้โง่เขลา จึงรู้สึกหวาดกลัวต่อคำสอนอันบริสุทธิ์เช่นนี้ หลักการของโลกที่ว่า สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะอาศัยสิ่งนั้น มิได้ถูกทำให้เสื่อมเสีย แต่เพราะว่าสิ่งที่มันอาศัยนั้นล้วนปราศจากตัวตนที่แท้จริง แล้วมันจะมีอยู่ได้อย่างไร นี่คือความจริงแท้ บุคคลผู้ศรัทธา ผู้พยายามค้นหาความจริง ผู้สนใจหลักการนี้ด้วยเหตุผล และเชื่อมั่นในธรรมที่นอกเหนือความมีอยู่และความไม่มีอยู่ เขาย่อมสงบเย็น เมื่อบุคคลเข้าใจว่า นี่คือผล ตาข่ายแห่งความเห็นผิดย่อมสลายไป ด้วยความบริสุทธิ์ เขาย่อมละวางความโลภ โกรธ หลง และเข้าถึงซึ่งนิพพาน